ที่เคารพกับผมนายจิรวัฒน์ ศิริพานิชย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้กับผมมีเรื่องมาขอปรึกษาหารือท่านประธานอยู่2เรื่องดังต่อไปนี้ครับ เรื่องที่1กับผมได้รับการร้องเรียนจากนางพลการแก้วศรีหาผู้ใหญ่บ้านบ้านเก่าใหญ่ตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ว่าถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายทางบ้านเก่าใหญ่ไปยังบ้านหัวฝาย อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น ระยะทางประมาณ850เมตร สภาพเป็นผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กแต่ว่า ขรุขระ เสียหายหนักมากครับอยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองแดง แล้วก็เรื่องที่สอง ผมได้รับการร้องเรียนจากนายถาวรภูวงศ์ กำนันตำบลหนองแวง อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม ว่าถนนลาดยางสายทางบ้านนนสวรรค์ตำบลหนองแวง บ้านไปถึงบ้านปอแดงตำบลเลิกแฝก อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม ผิวจราจรเป็นลาดยาง ขรุขระเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อ ระยะทางประมาณ 11.75 กิโลเมตร จึงอยากจะขอให้ท่านประธานประสานไปยัง องค์การบริหาร กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะจัดสรรงบประมาณให้กับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแดงองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ในการที่จะจัดสรรงบประมาณมาให้กับ ทั้งสองหน่วยงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ